มันเข้ากันมากอ่ะน้ำปลาหวานกับมะม่วง <laughs> ขันจะแบ่งนะบูมันก็อะไร <laughs> ทุกคนไม่ได้จกตานะคะคือมันอร่อยจริงๆนะคะนี่ค่ะ สวัสดีค่ะเลิศๆค่ะเลิศๆค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้นะคะสัญจรโอ้ยวันเด็กกินส้มตำบักคุงด้วยพี่น้องอยากกินผลไม้มื้อนี้ผลไม้ขาบ่ได้เลยก็ต้องนึกถึงเจ๊นกกระท้อนซิ่งค่ะ สวัสดีค่ะแม่ แม่ยังหายใจอยู่แต่แม่ไม่สามารถพูดได้ค่ะทุกคนค่ะอันนี้เมนูของเราเองนะคะ กระท้อนไม่มีค่ะมีแต่มะยงค่ะสองมือกราบลงเพราะว่าเป็นพันทูลเกล้านะคะทุกคนค่ะเห็นป้ายอยู่ค่ะ ตอนนี้แม่ไม่อยู่ค่ะเราช้อปปิ้งรอนะคะ ส้มเขียวหวานค่ะ อันนี้มะม่วงอุ้ยพี่น้องขาช่วงนี้ได้ยินข่าวว่ากระท้อนสิมาอาทิตย์หน้าเด้อกระท้อนเจโนคือยืนหนึ่งในประเทศไทยเลยค่ะทุกคนค่ะฮามามือนี้กันแบบว่ามาเบิ่งอย่างอื่นก่อนนะคะ เรียงราวกันเลยจ้ามะยงชิดค่ะมีมะยงชิดรสค่ะรสค่ะมีม่วงส้มเขียวหวานเนาะอกล่องค่ะ อ้าวฝั่งนี้มีอะไรบ้างส้มโอลูกสาวแม่ทำอะไรกันคะลูกวันนี้ลูกสาวเจนกนะคะอ่ะหมุนลูกหมุนหมุนไปเลยลูกทำยังไงคะลูกเนี่ย อ๋อต้องมัดเหรอลูก มัดยากไหมเนี่ย ไม่ยากเนาะโอ้เขาจะมีอ๋อที่หมุนติ้ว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 ใช่ไหมลูกอันนี้เขาเรียกอะไรนะอ๋อมะปรางใช่ไหมไม่ใช่มะยงชิดใช่ไหมลูกอ๋อมันต่างกันยังไงมะปรางมะยงชิด
ถ้าเป็นมะปรางลูกก็จะเล็กกว่า ถ้าเป็นมะยมก็จะอมเปรี้ยวลูกจะใหญ่
อ๋อ ยุคใหญ่ๆที่ควนมิดอะไรเงี้ยใช่ไหมหน้านี้เป็นไงบ้างขายดีไหมอันไหนขายดีสุดหน้านี้
ขายดีครับมะปรางก็ขายดีนะคะ
มะปรางก็ขายดีอันนี้คือเจนุกตอนเด็กใช่ไหม <laughs> เจนุกตอนเด็กตอนเป็นสาวนะคะตอนยังไม่ได้สามีก็จะเป็นหุ่นไซส์นี้เราไปพบเจ้าของร้านกันเลยค่ะนอกจากจะมีผลไม้นะคะก็จะมีสินค้ามากมายหลายชนิดเลยนะคะตระกูลผลไม้ต่างๆค่ะมาที่นี่ต้องกินกระท้อนแต่หน้านี้กระท้อนยังไม่ออกนะคะ เราจะมาพบกันกับแม่เลยค่ะ แม่อยู่ฝั่งนี้สวัสดีค่ะพ่อโอ้ยคนหาปลาสวัสดีนะคะ สามีเจ๊นกค่ะใครได้ดูเฟซเจ๊นกคือคนหาปลาค่ะและเจ๊นกก็นั่ง อะไรอย่างเงี้ยพบกันกับเจ๊นกค่ะ สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
หวยลาวตัวไหนวันนี้ อันนี้มะม่วงอะไรแม่
น้ำดอกไม้มัน
น้ำน้อยมันเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
หวานมันอร่อยมากเธอ
ลูกหนึ่งกี่โลแม่งง
ลูกละโลโลสองวันนี้โลสองจ้า
ลูกละโล โลสอง
สวยมาก
ได้ยินข่าวว่ากระท้อนจะมาแล้วใช่ไหม
ใช่อาทิตย์หน้านี่กระท้อนเปรี้ยวก็จะเริ่มมาแล้วจ้ะ
มากี่เดือนแม่กระท้อนอ่ะ
นู่นน่ะยาวถึงพฤศจิกาเลยตุลานี่แบบสุดปีนี้ประคบประหงมอย่างดีจ้ะประคบประหงมอย่างดี
โอ้โหแม่ แม่ เลิศใช่ไหมแต่วันนี้จะมาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวกระท้อนเข้าจะมาอีก
แล้วใช่ลูก ได
เพราะว่าถ้ากระท้อนมาแม่นุจะไม่ได้คุยกับแม่นุแม่นุก็จะวุ่นวายกับอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยเพราะว่าร้านนี้เขายืนหนึ่งมากทุกคนค่ะเดี๋ยววันนี้สั่งกลับบ้านด้วยไปฝากน้องๆที่สำนักงานอันนี้เป็นของดองนะแม่เนาะ
้ ใช่
ช่วงนี้เป็นไงบ้างแม่โควิดเป็นไงบ้าง
ได้อยู่ค่ะได้เรื่อยๆ
ได้เรื่อยๆเนาะ
มีลูกค้าประจำได้เรื่อยๆใช่
ใช่ได้เรื่อยๆเปิดปิดเวลากี่โมงคะเจ๊นกช่วงนี้
8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นจ้าอาจจะมีโอ
จะมีโอ
มัดมะยง มีโอมัดมะปราง
อ๋อมันมายงอ๋อ
ต้องทำโอ
มีผู้ชายแม่หนูจะมารับสมัครด้วยมายงชีด
สี่คนเด็กๆจะพาผู้เยาว์ไหมจะพาผู้เยาว์ไหม
อ๋อสี่คนเด็กๆไม่เอาไม่เอาแม่ไม่เอาแม่ เผื่อเขาจะพาคนแก่นะแม่เดี๋ยวพาไปดูอย่างอื่นนะเจ๊นกนอนนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเดินดูทั่วร้านนะคะแม่วันนี้
จ้าจ้า
ไปเลยจ้า หลังจากที่เราช้อปปิ้งกันเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมากินมะม่วงน้ำปลาหวานค่ะ ชอบกิน อันนี้ น้ำปลาหวานราดมะม่วง อารมณ์เหมือนแก้วขมิ้นเลยไม่เปรี้ยวมาก ชุดละ100อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะใช้มือได้ไหม
มีไหมคะลูก
มันเข้ากันมากอ่ะน้ำปลาหวานกับมะม่วง ของเปรี้ยวเสร็จแล้วต่อไปเราไปของหวานเลยค่ะของหวานเจ๊นุกเขาทำพิเศษให้นะคะเดี๋ยวคอยดูนะคะของหวานว่าเป็นเมนูอะไร หลังจากกินเรากินมะม่วงของเปรี้ยวเสร็จแล้วทุกคนค่ะ อันนี้คือของหวานค่ะ มะยงชิดเป็นมูนกับข้าวเหนียวอ่ะคล้ายๆกับขนมใช่ปะขนุนไหมอ่ะ มะยงชิดแล้วก็แบบว่าแบบเนี่ยมันจะมีอารมณ์แบบ ข้าวเหนียวมูนราดกะทิอ่ะ เขาบอกว่าอร่อยมากนะคะ อีกมีถึงมีนาคมนะจะหมดแล้วอันนี้กล่องละ120คืออร่อยมากจริงตอนมาก็สั่งทีละ4กล่องเลย
โอเค
มีความแบบเปรี้ยวหวานแล้วก็ข้าวเหนียวมูนเขาอร่อยมาก อร่อยอ่ะ เดี๋ยวรอบหน้าจะให้เด็กคัดแบบว่าลูกเล็กๆนิดนึงเนื่องจากว่ามันอ้าปากไม่ได้กว้างคันจะแบ่งนะบูมันก็อะไร <laughs> ทุกคนไม่ได้จกตานะคะ คือมันอร่อยจริงๆนะคะ นี่ค่ะข้าวเหนียวมูนเนาะแล้วก็มะยงชิดแล้วก็จะมีกะทิราดลงไป ความหวานมันของแบบข้าวเหนียวมูนอ่ะมาเจอกับมะยงชิดเปรี้ยวหวานมันคือเลิศอ่ะ
ตัดกันพอดี
ใช่ พอไปใช่ไหมบูม5 4 3นะ
พร้อมแล้ว มงลงนะ
<laughs> อร่อยมากค่ะ อันนี้อีก1 เดือนจะหมดแล้ว เอาเป็นว่าใครมาแล้วไม่มีแต่ของเปรี้ยวนะ ของหวานแบบนี้ก็มีข้าวเหนียวมูนก็อร่อย มีขายครึ่งโล1 โลนะคะ มาแล้วไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ วันนี้เดี๋ยวเอาไปให้ตากล้องกินก่อน ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย อันนี้ก็จะมีแบบว่า อันนี้ของเจ๊ต๊อกแต๊กนะคะ สั่งไปแล้วไปฝากเด็กๆนะคะ มีมะยงชิดอกร่องมะม่วงเบา มีน้ำพริกน้ำปลาหวาน อะไรประมาณนี้แหละ 4-5 อย่างนะคะเอาไปฝากเด็กๆค่ะ นอกจากนั้นแล้วเจ๊นกยังมีผลิตภัณฑ์ของน้ำเชื่อมนะคะ แล้วก็ถั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีขายเป็นน้ำพริกแยกด้วยนะคะเอาเป็นว่าใครสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อตามเพจของเจ๊นกได้นะคะ อันนี้คืออะไรกระเป๋าใช่ไหม นะคะ ใครสนใจผ่านมานะคะ เจ๊นกกระท้อนซิ่งนะคะปทุมธานีนะคะ เป็นอีกหนึ่งร้านค่ะที่มาถึงแล้วจะได้แบบรับประกันถึงความอร่อยอย่างแท้แน่นอนเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ กินยังไงอ่ะ ต้องหมดเลยเหรอ <laughs> ทุกคนค่ะมันจะต้องอ้าปากใช่ไหมนึกถึงแบบยายนางเลยอ่ะกินไปไทยหลังอ่ะนะคะ นึกถึงแบบยายนางเลยอ่ะสู้สุดใจกับ